สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการ แอ่วเจียงใหม่นะครับกับเพจคนเหนือผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ นำเหตุการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆนะครับ ทางด้านการท่องเที่ยวทางด้านวิถีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับเมื่อท่านได้ชมในภาคเหนือตอนบนนะครับผ่านช่อง เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะครับที่เพจคนเหนือนะฮะแล้วก็ทาง YouTube อ่า channel YouTube ที่ ยุทธภูมินามวงศ์นะครับก็วันนี้นะฮะที่ท่านเห็นด้านหลังเป็น background ของงานของจังหวัดเชียงใหม่อีกงานหนึ่งนะครับ ทุกๆปีนะฮะประมาณต้นต้นปีนะฮะอย่างที่ท่านเห็นบรรยากาศตอนนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับปีที่แล้วนะฮะเป็นบรรยากาศของงานที่ผมอยากจะนำมาให้ท่านได้ชมเพื่อที่ท่านจะตัดสินใจมาแอ่วนะครับต้นปีหน้านี่นะครับประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับต้นปีนะฮะท่านก็จะเห็นบรรยากาศก่อนนะฮะแล้วก็สนใจแล้วก็มาแอ่วเจียงใหม่นะครับที่เมืองเหนือบ้านเฮานะครับก็วันนี้จะพาไปชมมหกรรม ดอกไม้นะครับมหกรรมบุพชาติดอกไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะซึ่งทุกๆปีจะมีการจัดงานดอกไม้อย่างใหญ่โตมโหฬารทีเดียวนะครับอย่างวันนี้นะครับผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศของงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับไปกันเลยครับ
หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บริเวณเชิงสะพานนวรัตน์และสวนสาธารณะหนองบวกหาด จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี โดยมีกิจกรรมทั้งสิ้น จำนวน เก้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การจัดนิทรรศการการประกวดไม้ดอกไม้ประดับและการจัดสวนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สวนสาธารณะหนองบวกหาด สอง การประกวดรถบุพชาติ สาม การแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดเชียงใหม่ สี่ การแสดงดนตรีในสวน ห้า การแสดงนาฏศิลป์และศิลปวัฒนธรรมล้านนา หก การแสดงดนตรีศิลปวัฒนธรรมล้านนาของสถาบันการศึกษา เจ็ด การตกแต่งเมืองด้วยไม้ดอกไม้ประดับบริเวณประตูเมืองรอบคูเมืองทั้งสี่ด้าน แปด การจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับ เก้า การประกวดนางงามบุพชาติและนางงามบุพชาตินานาชาติ ซึ่งการประกวดการแห่ รถขบวนบุพชาติในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ถือเป็นกิจกรรมเด่นที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ โดยในปีนี้ มีหน่วยงานจัดรถบุปผาชาติเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง หน่วยงาน ซึ่งเข้าร่วมประกวดจำนวน สิบห้า คัน แบ่งเป็นประเภทสวยงาม หก คัน ประเภทอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ เก้า คัน ในการประกวดรถบุปผาชาติในปีนี้ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศยอดเยี่ยม จำนวนหนึ่งรางวัล
และภาคีที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดรวมทั้งภาครัฐและท้องถิ่น พวกเราทำงานร่วมกันเพื่อเชียงใหม่ เชียงใหม่จะยิ่งใหญ่ จะโดดเด่นด้วยความสง่างามทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป งานนี้คงเป็นงานแห่งความสุขก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขและขอโอกาสนี้ต้อนรับนักเที่ยวทุกท่านที่กรุณามาเยือนมาเที่ยวชมงานในช่วงนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะประทับใจและมาอีกต่อๆไป ผมเองในนามจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณผู้จัดงานที่จัดงานได้ยิ่งใหญ่สมกับความตั้งใจที่เรารอคอยมาในรอบหนึ่งปี และเราคงจะหวังอย่างยิ่งว่างานครั้งนี้จะเป็นงานแห่งความสำเร็จร่วมกัน โอกาสนี้ผมถือเป็นโอกาสสำคัญก็จะร่วมกับทุกๆท่านในการปล่อยขบวนรถบุปผชาติงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่สิบสามประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองในโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ปล่อยขบวนรถบุพชาติงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอเรียนเชิญสาวงามค่ะ
ณดินแดนแห่งภูผา สายธาราและป่ากว้าง อันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยมวลบุปผานานาพันธุ์ ต่างพร้อมกันเบ่งบานเพื่อมอบความสุข และรอยยิ้มให้กับผู้ที่มาเยือนณดินแดนแห่งนี้ ดินแดนแห่งดอกไม้งาม นามนครพิงค์เชียงใหม่
ทุกท่านครับเรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันจาก ห้า นะครับ เริ่มจาก
ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม สองและ
สอง
หนึ่ง ครับ ดังให้กับมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สี่สิบสาม ครับ
และพิธีปล่อยขบวนรถบุพชาติงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เปิดอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
Ladies and gentlemen, and this is the Chiang Mai Flower Festival twenty nineteen. Of course, the highlight of this morning is about the flower parade that we all waiting for.
นี่คือความร่วมมือร่วมใจนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารที่ สี่ นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยบริษัทในเครือ M Group ค่ะ
The cars from the two, by, um, sitting by Kun Watu Siri Jai Klang, Miss Chiang Mai of the year two thousand seventeen, and number three is by Miss Chiang Mai in the heart of two thousand seventeen also, and number four also Miss Chiang Mai two thousand nineteen, supporting by M Groups.
ミスチェンマイにせんじゅうななねんミスチェンマイの皆さん、えー、サムローに乗って登場となっております。
Hello.
现在大家所看到的就是由我们获得各个桂冠的清迈小姐来组成的鲜花队伍。
นี่คือขบวนจากเหล่าบรรดาสาวงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางสาวเชียงใหม่ในแต่ละปีรวมไปถึงนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรวมไปถึงนะคะ นางงามบุพชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ Miss International Flower ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็คงจะได้เห็นความสวยงามของขบวนมาพร้อมกับรถโบราณในแต่ละคันค่ะ
So these are the first one which is representing and welcoming and with the beauty patients here in Chiang Mai from the many years past and also representing Miss International um, Chiang Mai Blossom too.
歴代のミスチェンマイの皆様が勢ぞろいしたパレードのスタート、華々しく開催しております。
Mesdames, Messieurs, devant vous maintenant euh, le, le char de floral devant vous. C'est euh, le bureau de l'administratif de Chiang Mai sur le thème La belle orchidée du royaume de Lanna qui représente presque tous les côtés de beauté de Chiang Mai. Par exemple, les plus belles femmes de Chiang Mai et euh, pour vous accueillir.
现在大家所看到正在向我们缓缓走来的是由清迈管理机构所赞助的鲜花队伍，以兰纳之美来命名，其寓意着清迈在各个方面所突出的优美，就像鲜花一样美丽、坚强、高尚。兰纳的人民有着这样一个信仰：当鲜花盛开在高处时，其寓意着优雅美观以及吉祥如意。
ค่ะสำหรับขบวนบุพชาตินะคะขบวนที่หนึ่งนะคะที่ทุกท่านได้รับชมอยู่นี้นะคะก่อนที่จะรับชมขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่บริเวณสองข้างทางนะคะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เพื่อให้ขบวนได้เคลื่อนอย่างสะดวกนะคะเรียนเชิญนะคะผู้ชมทุกท่านนะคะบริเวณสองข้างทางของ ถนนนะคะเพื่อความสะดวกในการที่ขบวนจะได้เคลื่อนสำหรับขบวนแรกนะคะเป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขบวนรถบุพชาติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้แนวคิดเอื้องงามล้านนาที่สื่อถึงความเป็นที่สุดของความสง่างามในทุกๆด้านนางงามบุพชาติผู้ที่ทำหน้าที่ทูตทางวัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวเอื้องคำซึ่งชาวล้านนามีความเชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่อยู่สูงรวมไปถึงนกยุงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามและดอกกุหลาบดอกไม้นานาพันธุ์มาประดับตกแต่งอย่างสวยงามเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วยรอยยิ้มสมกับคำที่ว่าเชียงใหม่ Welcome Smile โดยมีนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณณฤมลสิทธิวังรวมไปถึงรองอันดับหนึ่งและรองอันดับสองค่ะ
The first parade you see is under the themes of Magnificence Lanna Orchid by Chiang Mai Administrative Organization. This is representing the elegance on all types of beauty of Chiang Mai, Miss Chiang Mai, and also Miss Flower Blossom. And using Uang Kam, which is the local orchid flower, which is they believe that this is one of the highest beautiful uh, flowers, and also representing by peacock, which is the magnificence of the all prestigious, and using um, orchids and rose to welcome, which is under the themes of Chiang Mai, Welcome with Smile.
チェンマイ県です。テーマは美しきランナー。チェンマイの観光大使も務めるミスチェンマイは、その容姿の美しさだけでなく、どんな困難にも負けないしなやかな強さを持ち合わせています。本日のパレードは、そんな美しさを北タイならではのランやバラの花々で表現し、観光客の皆様を温かくお迎えしたいと考えております。
ค่ะสำหรับตัวแทนขบวนรถบุพชาติทุกคันนะคะที่เคลื่อนผ่านให้ตัวแทนขึ้นรับของที่ระลึกจากท่านประธานในพิธีนะคะเรียนเชิญตัวแทนนะคะของรถบุพชาติที่เคลื่อนผ่านรับของที่ระลึกนะคะจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะขบวนแรกนะคะเรียนเชิญทางด้านของท่านขบวนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะเรียนเชิญค่ะรับของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะลำดับต่อไปนะคะเป็นขบวนจากเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนจึงได้จำลองแบบสะพานนวรัตน์นะคะซึ่งเป็นด่านแรกก่อนเข้าเมืองเชียงใหม่ค่ะ
The second parade from Chiang Mai Municipality is miniaturizing of the original models of Nawarat Bridge, which is the first gate to Chiang Mai that crossing the Ping River, and also miniaturizing of the Tha Phae Gate, uh, and this is welcoming all the guests to visit Chiang Mai.
今回初めてナワラット橋をデザインの中心に採用いたしましたチェンマイ市でございます。世界に名の知れた文化の香り高き美しきチェンマイへの入り口です。皆様どうぞお、お越しくださいませ。
La procession florale devant vous maintenant, c'est la procession florale de la communauté de Chiang Mai qui vient avec le thème de Heureux de vous accueillir, le char décoré par le modèle de pont historique Nawarat qui sert à traverser la rivière Ping.
第二辆向我们走来的是由清迈市政府所赞助的鲜花队伍。今年清迈市政府以跨越式的花桥作为理念，让人们看到前来清迈的一些景象，使人们更加能理解清迈特有的文化和习俗，比如我们所熟知的水灯节等等。
ค่ะสำหรับช่วงนี้เรียนเชิญทางด้านของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะได้รับของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีราชินีแห่งนกคือนกยูงที่พาดหางด้วยดอกกล้วยไม้สีสันงดงาม
และสำหรับ เรียนเชิญทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะคะรับของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะคะนำเสนอภายใต้แนวคิดสุขสรานงามบุปผานำล้ำค่านครพิงค์ค่ะเป็นขบวนแห่ไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งในรูปแบบตระการตาพฤกษาหลากสีขบวนรถประกอบไปด้วยรถสามล้อถีบเพื่อเป็นการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม
ขบวนรถประกอบไปด้วย รถสามล้อถีบเพื่อเป็นการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม ลดมลภาวะ การสืบทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเชียงใหม่ในอดีต เป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ทราบว่า ประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงใหม่ มีความงดงามทางวัฒนธรรม
The third parade is by Tourism Authority of Thailand, Chiang Mai Office, under the themes of Happiness View Beautiful Flowers in the Legendary
ประเพณีและความ งดงามของ ธรรมชาติดอกไม้ นานาพันธุ์
Et la valeur de la cité
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน เชียงใหม่
Nakhon Ping. Le char est décoré par la variété de fleurs
จึงได้จัดทำขบวนรถแห่ไม้ ดอกไม้ประดับ ตกแต่งในรูปแบบตระการตาพฤกษา
avec les, le pao, la reine des oiseaux.
หลากสี โดยการนำมวลหมู่ดอกไม้หลากหลายสีสัน
Et vous savez, vous pouvez apprécier aussi les tricycles
และพันไม้ต่างๆ
qui est l'essentiel véhicule
พร้อมด้วยกล้วยไม้นานาชนิดมาจัดตกแต่งในรูปแบบ
à Chiang Mai.
第三辆向我们走来的是由清迈旅游局所赞助的鲜花队伍。
สวนดอกไม้ มีราชินีแห่งนกคือนกยูงที่พาดหางด้วยดอกกล้วยไม้สีสันงดงาม
此队伍以清迈独有的特色以及风格作为理念，
ไปด้วย
让前来游客的朋友们能真真切切地感受到独有的泰式文化生活体验以及纯正的生活。本队伍由传统的三轮车组成，使人们更能理解到过去清迈人们的生活方式，同时也宣传节约和保护环境的美德。
ค่ะและลำดับต่อไปเรียนเชิญนะคะขบวนจากเชียงใหม่บูมอุทยานดนตรีสีชมพูโดยธนาคารออมสินนะคะรับของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับขบวนที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี้นะคะเชียงใหม่บูมเทศกาลท่องเที่ยวดอกไม้เชียงใหม่เดือนกุมภาพันธ์จัดโดยสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนำเสนอขบวนบุพชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเสียงดนตรีและก็ความสดใสเบิกบานของหมู่มวลดอกไม้สีชมพูฉายภาพความสุขสดชื่นของเชียงใหม่บูมหมู่หมู่มวลดอกไม้นานาพันธุ์ชูช่อให้โลกชื่นชมเปรียบเสมือนเสน่ห์หอมหวานงดงามไม่รู้ลืมเลือนของเชียงใหม่
The Pink Garden with Melody of Life by of Chiang Mai Blooms by the G S B. Chiang Mai Bloom is Chiang Mai tourism campaign promoting flower tourism throughout the month of February. And representing by Lanna Networks of Thai Hotel Association Northern Chapter in collaboration with Thailand Convention and Exhibition Bureau, sponsored by Government Saving Banks or the G S B. The butterflies dancing around the flowers garden of Chiang Mai Blooms is a perfect image of Chiang Mai Blooms. People, people of Chiang Mai welcomes their guests as the blossoming flowers in the garden and visitors representing the butterflies. And the color pink is his um, the tribute to the, the sponsors, which is the G S B and brand ambassador and Smart M C, and promoting G S B commitment more than thank banks and this bank of for everyone.
北部タイホテル協会とタイコンベンションエキシビション振興会、そしてオムシン銀行の協賛となっております。百花咲き乱れる花園に蝶が舞う姿を表現いたしました。花の香りに蝶が引きつけられるように、多くの旅人がこのチェンマイを訪れますように。
C'est la coopération entre le Banque gouvernement Omsin, l'Association des hôtels du Nord et la Chambre de Réunion et de l'Exposition du Nord sur le thème La rose de fleurs. La procession c'est euh, représente euh, quand euh, Chiang Mai fleurit, se compose de la musique magnifique et les fleurs roses qui représentent les couleurs inoubliables pour euh, les touristes qui visitent Chiang Mai.
下一辆向我们走来的是由清迈酒店社团以及文化旅游局所赞助的粉红色鲜车队伍。清迈就像一个大自然，拥有美丽的鲜花、淳朴的人民，来聆听大自然最纯净的声音，让您在这里犹如身处大自然，找寻到最原始的生活方式，使您的生活更加幸福、多姿多彩。
และสำหรับขบวนต่อไปนะคะ สำหรับขบวนต่อไปค่ะ จากอำเภอฝางนำโดยวงโยธวาทิตอำเภอฝางโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ ได้เคลื่อนขบวนมาอย่างบริเวณด้านหน้าของ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เรียนเชิญทางด้านของตัวแทนจากรถขบวนบุพชาติอำเภอฝางได้เกียรติรับของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับขบวนบุพชาติอำเภอฝางนะคะถ่ายทอดเรื่องราวของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ในด้านของวัฒนธรรมความเชื่อความศรัทธาและสิ่งอันเคารพบูชาสูงสุด ภายในขบวนบุพชาติได้นำเสนอถึงตำนานการสร้างเมืองเชียงใหม่โดยพญามังราย และนอกเหนือจากนี้นะคะยังให้ความสำคัญของขบวนบุพชาติในยะสำคัญนั่นก็คือการแสดงไว้ซึ่งสัญลักษณ์ของสามสถาบันหลักของชาติไทย และซุ้มประดิษฐานตราสัญลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
The next one, which is the fifth parade by Fang District. Fang District has representing the cultural belief and faith stood at the utmost respected artifact. Talking about the legend of founding Chiang Mai by the three kings, King Meng Rai, King Ramkhamhaeng, and King Ngam Muang. And also talking about the founding of Suthep Temple by the white elephant that's climbing up all the way to the top of Suthep Mountain. And also representing the three pillars of Thailand, which is Thai nation, religion, and the monarch.
続きまして、ファン郡となります。天高くそびえるドイアンタン、水量の豊かな温泉で有名です。農業の盛んな地域としても、ね、名高く、また古くからのラーナーの文化が今も息づいている大変魅力的な街です。本日のパレードでは、チェンマイの文化と信仰を代表する、えー、ランナー文化を代表し、ランナー様式の獅子の像と、それからさんにんの王の像をデザインいたしました。
Mesdames, Messieurs, la procession chorale devant vous maintenant, c'est du district Fang. Le district Fang est bien connu par les montagnes Antang et le, les ressources de pétrole. Le choral vous présente euh, les trois rois, les trois rois qui sont les fondateurs de la ville Chiang Mai, Roi Meng Rai, Roi Ramkhamhaeng et Roi Ngam Muang. Aussi, euh, la procession montre euh, les symboles de construction de Doi Suthep.
เป็นได้ครับท่านครับบรรยากาศของงานนะครับเมื่อ ปีหกสองที่ผ่านมานะครับปีนี้อย่าลืมนะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเนาะประมาณต้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะฮะนะครับ ช่วงนี้ ทุกๆปีจะมีการจัดงานดอกไม้ บุพบุพชาติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับชมขบวนบุพชาติที่ ยิ่งใหญ่ตะการตามโหฬารนะครับ วันนี้นะครับรายการไปแอ่วเจียงใหม่ก็กับผมยุทธภูมิ นามวงศ์เพจคนเหนือเพียงแต่อี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราปะกันใหม่ครับกับรายการแอ่วเจียงใหม่ครับ
สำหรับขบวนรถบุพชาติที่ทุกท่านได้ชมและได้เห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นขบวนรถบุพชาติของอำเภอฮอดร่วมกับ ร่วมกับอำเภออมก๋อย อำเภอดอยเต่า อำเภอจอมทอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งจะได้เคลื่อนขบวน ต่อเนื่องจากอำเภอฝางนะคะ
และพญางำเมืองแห่งแคว้นพะเยา มาปรึกษาหารือเพื่อสร้างพุทธบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ขึ้น นอกจากนี้ยังกล่าวถึงตำนานพระบรมธาตุดอยสุเทพ
เดินไปเรื่อย เดินหน้าไปเดินหน้าไปเรื่อย
ซึ่งกล่าวว่าพระยากือนา
นะ เดินหน้าไปเรื่อย
เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในสมัยนั้น
ดูรถ ค่อยๆเดินไป
ได้นิมนต์พระสุมนเถระเจ้ามาจากสุโขทัย
อ่า
ซึ่งพระสุมนเถระได้อัญเชิญพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาด้วย พระยากือนาจึงได้อธิษฐานอัญเชิญพระบรมธาตุขึ้นบนหลังช้างเผือก หากว่าช้างเผือกเชือกนี้หยุดและหมอบลงณที่ใด ก็จะสร้างพระบรมธาตุขึ้นณที่นั้น ช้างเผือกจึงเดินขึ้นไปบนดอยสุเทพหยุดนิ่งพร้อมแผดเสียงดังอยู่สามครั้ง และคุกเข่าลง พระยากือนาโสมนัสยิ่งนัก
ฮะ
จึงรีบอาราธนาพระบรมธาตุลงจากหลังช้างเผือกและสร้างพระบรมธาตุดอยสุเทพขึ้นมาณที่นั้น
เป็นไรบ้างครับคุณนายปิ่น
สุดยอดเลยเจ้าม่วนขนาดเลยเจ้า
สาวสองขบวน
สาวสองขบวน
ตั้งแต่แปดโมง
เริ่มตั้งแต่แปดโมงตอนนี้ก็
ตอนนี้เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะ
สิบเอ็ดโมงแล้วเจ้า
แต่ว่าแต่ละขบวน ก็มีความสวยงามมากเนาะ
เจ้า
แล้วก็ได้ตกแต่งสวยงามมากแล้วก็แต่ละขบวนก็มี การฟ้อนการรำวัฒนธรรมประเพณี
ล้านนาเจ้า
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลย
ผิดหวังก็มาเชียงใหม่รอบนี้
บ่ผิดหวังเลยเจ้า สุดยอดเลยเจ้าอย่าง
บ่ผิดหวังเลยฮะมาเชียงใหม่
งามขนาดเลยเจ้าแต่ละขบวน
อ๋อมาเห็นความอลังการของขบวนแห่ต่างๆและความอลังการของความวิจิตรวิสดารของการประดับตกแต่ง ขบวนดอกไม้เนาะ
นั่นละเจ้า
นะครับ ผมยุทธภูมินาวงศ์และก็คุณปิ่นแก้วนาวงศ์นะครับไม้เอาเชียงใหม่ปีนี้คุ้มค่าเลยนะฮะ
เจ้า
เดี๋ยวปีหน้าป้ากันใหม่นะครับกับงานไม้ดอกไม้ประดับครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย